ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีเช้านี้วันที่ 14 สิงหาคม 2565 นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการ LUNA Classic LUNC โดยวันนี้จั่วหัวคลิปมาว่า LUNA Classic เผาไปแล้ว 2,000 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็มีรูปนะ เติมกาวให้ทีมงานพลังเมา LUNA Classic Thailand LUNA Classic LUNC 1 บาทว่างั้นก็มาตรวจแต่กันนะครับ <laughs> 1 บาทนี้ยากนะยากจริง แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องก้าวกันต่อไปกระปุกใหญ่ด้วยนะ ส่วนข่าวทั่วไปคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตเมื่อช่วงเย็นวานไป ก็จะมีมาเติมให้กันนิดหน่อยนะครับ มาเริ่มจากอัปเดตข่าวสารวงการ LUNA Classic กันเลยนะครับ นี่ LUNA Classic Terality.io นะครับ Burning ไปแล้วทั้งสิ้น 2,512 ล้านเหรียญนะครับ ส่วน UST เนี่ย 455 ล้านเหรียญนะครับ ก็มีการ burning ไปเรื่อยๆนะ นี่ท่านใดที่สนใจจะ burning นะครับ เข้าไปที่ terality.io Luna burning แล้วก็ copy code ตรงนี้นะครับ burning address เนี่ย ก็จะมีขึ้นอยู่ด้านล่างด้วยนะ ว่าใครส่ง burn เท่าไหร่นี่โห100 ล้านเหรียญก็มีนะครับ เมื่อวานช่วงเที่ยงก็ต่างประเทศนะครับ เขาจะช่วยกันในการ burning เหมือนเอาไปบริจาคนะ แต่ว่าทีมงานเรานี่เก็บอย่างเดียวนะครับ เพราะว่างก <laughs> ไม่มีส่ง burn นะครับ ก็มาดูข่าวสารจากทวิตเตอร์กันสักหน่อยนะครับ คุณอะไรเนี่ยฮอปไลท์นะครับ บอกว่าอะไรอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ก็ไปแปลกันก่อน ก็แปลออกมาได้ประมาณว่าถ้า Binance ดำเนินการ burn นับประมาณ 45% ของแผนภูมิที่แสดงนี้นะครับ เรากำลังจะลุกขึ้นจากเถ้าถ่าน กระแสน้ำได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้วนะครับ ส่วนการ staking จะอยู่ประมาณวันที่ 26 สิงหาคมนี้ และก็จะเผาประมาณต้นเดือนกันยา ผู้สร้างขอเสนอ 1.2% burn กำลังคุยกับ Binance นะครับ ก็คนที่เสนอโปรเจกต์เนี้ยที่ผ่านการมติจากชุมชนแล้วก็ Terraform Lab อนุมัติแล้วเนี่ยกำลังจะไปคุยกับ Binance ว่างั้นนะครับกำลังจะไปจิบเหล้าขาวกับมะขามเปียกกับคุณชานพิงเจ้า CEO Binance นะครับ แปลว่า Binance ยังไม่เริ่มโปรเจกต์นี้ให้เหรอ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ก็ต้องมาดูกัน ส่วนคุณ LUNA Classic Supply นี่ก็พูดคล้ายๆกันเลยนะครับ ไป Copy กันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็อ้างอิงถึงตารางนะครับ ตารางอันนี้น่าจะไปก๊อปกันมานะ คุณ Luna C1 นะครับ บอกว่าเรากำลังชนะ Luna ชุมชน Luna นะครับก็อะไรเนี่ย Burning แล้วก็ Staking LUNA Classic จะทำให้คุณช็อกวสันโอ้โห อันนี้เพิ่ง 5 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ คงมีอะไรคืบหน้า คุณรูน่าเบิร์นนะครับบอกว่า staking แล้วก็เผา 1.2% กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้ โดยการ retweet ของคุณเอาโนดตอบกับเทอร่ารีเบลนะครับ คุณลูน่าซีวานนี่บอก to 1 ดอลเร็วๆนี้เลยนะ โอ้โห เติมกาวกระปุกใหญ่ให้กันเลยนะครับ คือต่างประเทศเขามองไป 1 ดอลเลยนะ ไอเรานี่ 1 บาทนี่ก็แทบจะไม่อยากจะเชื่ออยู่แล้ว คราวนี้มาดูราคาภาครวมนะครับจาก Exchange Bitkub ช่วงเช้านะประมาณ 7 โมงเช้านะครับ Bitcoin ก็ยังอยู่ในแนวเดิมนะครับ บวก 0.2%แล้วก็ Ethereum มีย่อตัวลงมานิดหน่อยนะ เมื่อวานนี้ทะลุ 70,000 กว่าบาทไปแล้วนะครับ BNB แนวย่อตัวลง มี ADA นะครับ ADA ที่หัวชันขึ้นเลยนะ พุ่งจวดปานบั้งไฟไป 6.79% 20 กว่าบาทแล้วนะครับ ส่วน DOT ก็อยู่ในแนวขึ้นนะครับ 2.5 แล้ว Near Protocol หัวดิ่งลงแล้วนะครับ แล้วก็ส่วน Secret Network บวกไป 9.11%เมื่อวานนี้ 12%นะครับ กาล่ายังชูหัวขึ้นนะ บวกไป 3%อยู่นะครับ วันนี้อยู่ที่ 2.4 บาท โซโลนาแนวบวกนะครับ ส่วน Luna Classic คงที่ 0.0034 ถึง 0.0035 บอไปใส่มาใส่เหมือนเดิมนะครับ ข่าวดีมีมาเรื่อยๆ แต่ว่าวาฬยังไม่มาปั่นนะ เหมือนเขารอจังหวะอะไรอยู่นะครับ นักลงทุนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการปั่นขึ้นแน่นอนนะ เราต้องจอบเอาดีๆนะครับ พอราคามันขึ้นแล้วก็ต้องรีบขายนะ <laughs> ขายไปก่อนค่อยเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวมีคนทุบราคาเอากำไรแล้วเราค่อยเข้าใหม่ดีกว่า ส่วนสายถือยาวเนี่ยเขาชิวๆอยู่แล้วนะครับ เขาเข้ามาตั้งแต่ก้นหลุมนะ 0.002 ลงยังไงก็ไม่ขาดทุนเลยนะตอนนี้นะครับ หลายท่านน่าจะเข้าได้นะราคานี้ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันนะครับ คุณจอร์จโซลอสซื้อหุ้นเทสลาและเพิ่มการเดิมพันในหุ้น tech มากมาย หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าหุ้นเทคโนโลยีได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ คุณจอร์จโซลอสเนี่ยรู้จักกันดีในฐานะนักเก็งกำไรนะครับที่เข้ามาโจมตีค่าเงินบาท และก็เงินต่างๆในเอเชียนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะคนเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจมากมาย แต่มันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับของเขาก็เหมือนการโจมตีเหรียญ USDT นะครับทำให้ LUNA Classic ล่มสลายมาแล้วนะมันก็เป็นอีกหนึ่งการลงทุนนะแต่มีคนได้รับผลกระทบมากมาย ข่าวต่อมาสงครามรัสเซียยูเครนเพียงแค่ 3 เดือนทำ GDP รัสเซียหดตัวลบ 4.7% หรือทำเศรษฐกิจรัสเซียถดถอยกลับหลังไปกว่า 4 ปีนะครับก็2ข่าวนี้จากทันโลกเทรดเดอร์ KP ข่าวต่อมาจากสยามบล็อกเชนนะครับเจ้ามือซื้อชิบะเพิ่มมูลค่ากว่า 33 ล้านดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คือชิบะนี่ข่าวดีมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็การอัปเดต The Merge ทำให้ Ethereum กลับมายืนเหนือ 20,000 ดอลลาร์ได้อีกครั้งนะครับ ขนาดยังไม่เริ่มเลยนะครับ เดือนกันยานี่ผมว่า Ethereum เนี่ยกลับไปจุด all time high เดิมได้แน่นอนเนี่ย ราคา Bitcoin กำลังปรับตัวขึ้นอย่างช้าๆ ในรอบ 2 เดือน หรือเรากำลังจะได้เห็นตลาดขาขึ้นในอนาคตอันใกล้ แล้วก็แพทย์คนหนึ่งจ่าย Bitcoin มูลค่ากว่า 60,000 ดอลลาร์ให้นักฆ่าเพื่อลักพาตัวภรรยาของเขา ข่าวแบบนี้นี่มีมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไอ้คริปโตเคอเรนซียังมีช่องว่างอยู่นะ เกี่ยวกับเงินผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็การฟอกเงินต่างๆ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวกับคริปโตนะครับ ไปเห็นมาแล้วชอบ <laughs> ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกัน EP นี้ก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆ จากสยามบล็อกเชน ทันโลกเทรดเดอร์ KP Bitcoin และก็ CoinMarketCap นะครับ แล้วก็ย้ำกันทุกคลิปนะครับว่าคลิปนี้แล้วก็ EP ไหนๆของผมไม่ได้มีเจตนาจะเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมาลงทุนในเหรียญ Luna Classic เพราะมีความผันผวนมีความเสี่ยงที่สูงมาก ผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดี อย่าลืม Money Management นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็กราบขออภัยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใด และก็กราบขออภัยอีกทีนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ของทุกๆท่านนะครับ EP นี้ก็ลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์จ้า คุณพระคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender.